สำนึกดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ สหายสายป่าคนบ้าปลูกต้นไม้ พร้อมที่จะคืนป่าให้แผ่นดินกัน วันนี้จะมาดูรั้วทองคำเขียวนะครับ ที่เราทำเองกับมือเลย รั้วทองคำเขียวนี้ก็คือเป็นพื้นที่เขตแดนที่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ ถนนที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี้เป็นถนนที่เราขุดจาก พื้นที่เราเองนะฮะ ขุดคันคู รอบพื้นที่นะฮะจะจะเรียกว่าคลองไส้ไก่ก็ได้ แต่ว่ามันมันตรงไม่ได้โค้งเว้าเป็นเขตแดน ฝั่งซ้ายมือจะเป็นนาเพื่อนบ้าน ขวามือจะเป็นพื้นที่ของเรา ถนนที่เห็นนี้เป็นถนนที่เราขุดขึ้นมานะครับ ด้านขวาที่ถัดจากต้นยางนาจะเป็นคลองน้ำ หรือว่าคลองไส้ไก่กว้างประมาณสักสามเมตร ถึงสี่เมตร ลึกประมาณเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะฮะ นั้นดินที่ขุดตรงคลองนั้นเนี่ยได้เอามาถมเป็นถนน ถนนตรงนี้รถปิกอัพวิ่งได้นะครับประมาณสักสี่เมตรกว่าๆก็ถือว่าเป็นชนแดนกับเพื่อนบ้าน แล้วผมก็ปลูกต้นยางนาเป็นหลัก ที่ต้องเลือกปลูกยางนาเพราะว่ามันเป็นต้นที่ตรงนะครับ เลือกไม้ปลูกเขตแดนจะเลือกที่ตรง จริงๆแล้วจะปลูก ฝั่งถนนด้านซ้ายเนี่ยจะปลูกก็ได้แต่คงจะทะเลาะกับเพื่อนบ้านแน่นอน เพราะเขาว่าจะไปหงำนาเขา นั้นตรงนี้ก็ถือว่าให้เห็นเป็นแนวทางไว้นะครับ เราก็เลยปลูกต้นไม้ได้ด้านเดียว ปลูกเมื่อประมาณปีห้าสามนะครับ ถนนแนวรั้วนี้ถนนยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตร เพราะที่ดินตรงนี้จะเป็นที่ดินหน้าแคบแต่ยาวมากๆยาวหนึ่งกิโลเมตรเลยนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับผม ผมก็ปลูกต้นไม้ต่างๆเหล่านี้ไว้เป็น กันลมเป็นกันสารเคมีด้วย เพราะนาที่พี่น้องเห็นอยู่ ตรงหน้านั้นเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยโหใช้เคมีกันสะบั้นหันแหลกเลยแหละ ฉีดพ่นกันสี่ห้าหัวเดินกันเป็นแผง นะครับ นั้นต้นไม้ของเราก็เป็นตัว เป็นกันชนนะครับ เป็นกันชนเป็นตัวซับสารเคมีเป็นตัวกันลมด้วยเพราะมันอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้พอดี ลมมรสุมของประเทศไทยก็จะมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็ช่วยปะทะแรงลมพอสมควร นั้นต้นไม้ของเราก็ โตมาได้ประมาณสิบปีนะฮะ ตอนเริ่มต้นปลูกก็ต้องรดน้ำนะครับพี่น้อง สมัยนั้นผมไม่ได้เพาะกล้าเองซื้อกล้ามากล้าสิบบาท ต้นยางนากับต้นตะเคียน ที่เลือกต้นต่างๆเหล่านี้เพราะว่าต้นมันตรงนะครับ ตรงเขตแดนตรงเนี้ย เพื่อนถามมาเยอะว่าจะปลูกห่างจากเขตแดนจริงๆเท่าไหร่ก็เนี่ยดูจากถนนนะครับก็ประมาณ สามถึงสี่ เมตร เราก็เสียพื้นที่จะเรียกว่าเสียพื้นที่ไหมล่ะ อ่า เว้นเป็นถนนไว้นะครับแต่ก็ด้วยสมานฉันท์นะก็ใช้ร่วมกันนะเพื่อนบ้านก็ได้ใช้ถนนเราด้วยแหละนะครับเราไม่ได้ล้อมรั้ว พูดถึงจะล้อมรั้วก็ทำได้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำนั้นต้นไม้ก็เติบใหญ่มาเรื่อยๆแต่ต้องบอกนะครับไม่ใช่ปลูกแล้วมันโตโตเลยนะพี่น้องเราต้องรดน้ำผมก็ใช้กระบวยรด กระบวยที่เป็นคลองข้างๆต้นยางนานั่นแหละที่ขุดคลองแล้วเอาดินมาถมเป็นถนนนะมันก็มีร่องน้ำอยู่ แล้วก็เอากระบวยตักร่องน้ำขึ้นมาวักขึ้นวักขึ้นจากต้นยางนาต้นเล็กๆนะครับผมยังจำบรรยากาศได้ ต้นยางนาต้นเล็กๆแล้วก็รดน้ำอาทิตย์ละครั้ง แล้วคอยตัดหญ้า ตัดหญ้าในพื้นที่เอียงๆนะครับเพราะเป็นเป็นช่วง slope ผมปลูกต้นไม้เนี่ยตรงช่วง slope นะครับไม่ใช่ปลูกขึ้นมาบนคันถนน ปลูกเป็นช่วงคัน slope ในเวลาตัดหญ้าจะลำบากมากเลยเพราะมันจะเอียงๆเนาะ มันจะถลายลงมั่งแล้วก็มันจะตัดต้นยางนาเราด้วยเงี้ยโอ้โหใบมีดเดี๋ยวต้องระวังมาก แต่เขตแดนตรงนี้ต้องระวังไฟนะครับ เวลาเพื่อนบ้านเกี่ยวข้าวเสร็จจุดไฟเผาตอซังเนี่ยโหผมละเสียวทุกทีเนี่ยยังดีมีถนนกั้นอยู่นั้นแปลงพี่น้องที่จะทำเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้กันให้ดีนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เอาคลองไว้ด้านนอกดีกว่าเอาถนนไว้ด้านในเอาคลองเนี่ยเป็นกันชนเป็นเขตแดนแล้วเอาถนนไว้ในที่ของเราถ้าถนนไว้ในที่ของเรานั้นเราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้สองฝั่งถนนให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ได้เลยมันจะไม่ไม่หงำใครก็คือเอาคลองไว้ชิดชนแดนเพื่อนแล้วก็น้ำในคลองถ้าเรามีหล่อได้นะครับมันก็จะเพื่อป้องกันไฟได้ดีมากเลยอันนี้ก็เป็นแนวทางแต่ตอนทำสมัยนั้นมันก็ไม่มีประสบการณ์มากนะครับมาสิบปีที่แล้วก็อาศัยนี่แหละ มีความตั้งใจอยากจะทำก็ทำไปตามภาษานะครับผมก็ได้เห็นต้นไม้แล้วก็ชื่นใจแต่ต้นตาลนี่ก็ปลูกไว้นะครับไม่ยากเลยฝังดินบางๆแล้วก็กลบหน้าดินฝนตกมันก็ขึ้นเองนะครับต้นตาลก็คงเป็นข้อคิดดีๆให้กับพี่น้องประมาณนี้นะครับลืมบอกไปว่าสวนเราอยู่ที่สวนบุญผักพืชตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกันครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านคืนป่าให้แผ่นดินนะครับผม